อาจารย์โป้งคะ
มันจะมี
ตอนนี้อยู่กับอาจารย์โป้งนะคะ
มันจะมีเวอร์ชันแบบ slow ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่าพี่นกอะอยากได้เสียงค่ะ
อ่า
ว่าถ้าพูดประมาณนี้นะคะอาจารย์โป้งค่ะดิฉันทำวิดีโออยู่ค่ะ อาจารย์โป้งคะ
ว่าไงคะ
ช่วยแนะนำคณะของเราหน่อยสิคะ
อ๋อคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่2ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเป็นคณะที่ อยู่ใกล้กับน้ำตกโยงค่ะแล้วก็ไม่ไกลจากที่นี่ก็จะมีน้ำตกปลิวด้วยถ้าใครมาเรียนที่นี่นะคะนอกจากได้เรียนกับอาจารย์ที่มีมากความสามารถแล้วนะยังมีสภาพธรรมชาติแวดล้อมที่แบบสวยงามนะคะมาเรียนแล้วก็จะสุขภาพจิตแจ่มใสค่ะ
และตอนนี้อาจารย์โป้งนั่งอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อเราอยู่ห้องเอกสารอ้างอิงค่ะของเป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดนะคะ
อุ้ยตาย
ในห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าจอสมาร์ทบอร์ดค่ะที่ทุกคนสามารถเขียนแล้วก็บันทึกแล้วก็เชื่อมโยงกับเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ของตัวเองได้นะคะบันทึกได้นะคะลบได้มีสีสันหลากหลายทำให้น่าสอนน่าเขียนน่าเรียนน่าอ่านมากๆเลยค่ะอาจารย์
ค่ะและคณะของเราเนี่ยมีกี่สาขาคะตอนนี้ที่เปิดรับนักศึกษาอยู่
ว้ายตายแล้ว
จำได้ไหมคะจำได้ไหม
คือสาขาใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่รู้จักก็คือสาขาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ความงามค่ะ in trend มากๆเลยก็คือว่ามาเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ความงามเครื่องสำอางเวชสำอางอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรนะคะไบโอชีวภาพของพี่บุญเรือน
ไม่ของโรงเรียนอะปาล์มแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าปรับปิดปรับปรุงค่ะ
ชีวผลิตภัณฑ์นะคะ
อ๋อเชื้อผลิตภัณฑ์นี่ของน้อง ดูซิน้องกุ้งอาจารย์กุ้งค่ะ
อ๋อมีเทคโนโลยีชีวผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
อาจารย์กุ้งลังคณาใช่ค่ะใช่
อันนี้เป็นหลักสูตรใหม่นะคะที่รู้สึกว่า
ใช่ค่ะกำลังเปิดรับเด็กไหม
เพิ่งได้ใช่ค่ะเปิดรับด้วยค่ะปีนี้แล้วก็มีหลักสูตรใหม่ก่อนหน้านั้น <laughs> ที่สอนมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็มีนักศึกษาเรียนอย่างต่อเนื่องและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีสาขาการแพทย์แผนไทยค่ะสาขาการแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งตอบโจทย์เรื่องของสุขภาวะในยุคนี้สมัยนี้มากๆเลยนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีสาขาเทคโนโลยีอุตสาหการค่ะเราเรียนไปแล้วเราก็จะไปเป็นส่วนสำคัญของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะแล้วก็มีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะแน่นอนเรียนเกี่ยวกับไอทีนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นได้ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้านะคะของการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการจัดการข้อมูลสารสนเทศทุกรูปแบบเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์โป้งมากนะคะ